อัพ stat ผิดทำไงดีครับ มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripple X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ไอ ดี บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินเข้าระบบ สาม เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test ผม GAz0K นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะรี stat นะครับผมเกม Solo Block Leveling นะครับผมแบบบางคนแบบว่าอัพ stat ผิดอัพ stat พลาดไปเนี่ยอยากจะรี stat ได้ไหมได้นะครับผมแค่ง่ายๆก็คือขั้นแรกเนี่ยให้เราออกเกมก่อนครับผมแล้วก็เข้าเกมใหม่หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะกด play เนี่ยให้เพื่อนนะครับผมกดตรงช่องที่เขียนว่า Customize นะครับผมพอกดเข้าไปเนี่ยมันจะให้เรานะครับผมเลือกคลาสใช่ไหมครับก็เลือกหนึ่งคลาสที่ไม่ใช่คลาสหลักของเรานะครับผมสมมติว่าเราเนี่ยเล่น Assassin ใช่ไหมครับผมก็ไปเลือกกัน Mage หรือว่าอาชีพอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Assassin นะครับผมเมื่อเลือกเสร็จนะครับผมกดตกลงแล้วก็เข้าเกมไปหนึ่งครั้งนะครับผมเมื่อเข้าเกมเสร็จนะครับก็จะให้เพื่อนเนี่ยทำการออกเกมหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมแล้วก็ไปตรงช่อง Customize ช่องเดิมเลยนะครับผมแล้วก็เลือกอาชีพหลักของเราหรือว่า Assassin ที่เราเลือกไว้ใช่ไหมก็กดแล้วก็ตกลงแล้วก็เข้าเกมนะครับผมพอเข้าเกมมาแล้วเนี่ยเราก็เปิดช่องเก็บของดูจะสังเกตได้ว่า stat เรานะครับผมจะถูก reset ฟรีๆเลยนะครับผมก็สามารถนำ stat ไปอัพได้ตามใจชอบเลยนะครับผมแล้วก็สามารถทำแบบนี้ซ้ำเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะรี stat ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมย้ำนะครับผมว่าการ reset แบบนี้นะครับผมของแล้วก็เวลจะไม่หายนะครับผมจะรีแค่ stat อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็แค่นี้แหละครับผมถามมาก็ตอบไง